สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมจะมานำเสนอนวัตกรรมของฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า โดยมีสมาชิกดังนี้ครับ กับผมเด็กชายกมลตาเกียรติ
ผมเด็กชายณัฐสิทธิ์ โสมา
ดิฉันเด็กหญิงเพชรราบุญเกื้อค่ะ
วัตถุประสงค์ เพื่อลดปัญหาการระบาดของโควิด สิบเก้า เพื่อสร้างนวัตกรรมกล่องฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อรู้จักการวางแผนทำงานอย่างเป็นระบบ ขั้นตอน ทำให้รู้จักวิธีการแก้ปัญหาหลายวิธี เพื่อฝึกการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ฝึกทักษะกระบวนการทำงานด้วยตนเองหรือร่วมกัน เพื่อฝึกวิเคราะห์และประเมินตนเองได้รับประสบการณ์ตรง เพื่อพัฒนาและได้แสดงออกซึ่งความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เพื่อให้ผู้เรียนได้ใช้ความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ของตนเองในการศึกษาค้นคว้า เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้โดยศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ครูมีหน้าที่ให้คำปรึกษาเท่านั้น เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนตัดสินใจว่าจะทำอะไร กับใคร อย่างไร ทำให้เกิดความมั่นใจ
ขอบเขต ประชากร กลุ่มตัวอย่าง ประชากรคือนักเรียนโรงเรียนสตรีสิริเกศ กลุ่มตัวอย่างคือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่ง เครื่องมือที่ใช้ อุปกรณ์ หลอดไฟ ไม้อัด บานพับ หลอด ยู วี แบตเตอรี่ กาวร้อน บอร์ด เอ เอส พี แปดสองหกหก เซอร์โว รีเลย์ อัลตราโซนิก ที่ล็อก น็อต สายไฟ
วิธีการดำเนินการ ตั้งปัญหาของเราในเรื่องที่เราจะแก้ไข สืบค้นข้อมูลหาวิธีการแก้ไขปัญหา วางแผนในการแก้ไขปัญหา เตรียมอุปกรณ์และลงมือทำ ทดลองใช้งานสิ่งประดิษฐ์ที่เราทำและสอบถามผู้ทดลองในสิ่งประดิษฐ์ของเรา ปรับปรุงแก้ไขความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของกลุ่มผู้ทดลองที่ได้ติชมเรา
ขั้นตอนการดำเนินการ ออกแบบกล่องฆ่าเชื้อ จัดหาอุปกรณ์ เช่น หลอดไฟ ไม้อัด บอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก อัลตราโซนิก เซอร์โว รีเลย์ เป็นต้น ทำกล่องฆ่าเชื้อ ทาสีกล่อง และติดบอร์ด เอ เอส พี แปดสองหกหก รีเลย์ เซอร์โว และอัลตราโซนิก เขียนโค้ดและโหลดโค้ดลงในบอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก ทดลองการใช้งาน ขั้นตอนการทดลองนวัตกรรม เปิดฝากล่องฆ่าเชื้อโควิด นำสิ่งของที่ต้องการฆ่าเชื้อเข้าไป เช่น กระเป๋าตังค์ พวงกุญแจ เป็นต้น ปิดฝากล่องฆ่าเชื้อ ใช้มือผ่านเซ็นเซอร์เพื่อทำให้กล่องฆ่าเชื้อ รอ สิบห้า นาทีเพื่อให้กล่องฆ่าเชื้อทำการฆ่าเชื้อโควิด
สรุปผลการทดลอง สามารถสร้างนวัตกรรมกล่องฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า และฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ นักเรียนได้ฝึกการทำงานเป็นระบบกลุ่ม ทำให้รู้จักวิธีการแก้ปัญหาหลายวิธี
ประโยชน์ที่ได้รับ ได้ฝึกตนเอง เรื่องความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ต่องานที่ได้รับ ได้ประสบการณ์จริงในการทำงาน ได้เรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้